สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Tarot by Jummy นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักกันอีกแล้ว ก็จะ เป็นคิวของเพื่อนๆชาวราศีเมษกันบ้างนะจ๊ะ ชาวเมษนะคะ วันที่นะคะก็จะใส่ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ เป็นการแบ่งวันที่แบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ รับชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานมันใกล้เคียงนะคะ กับสิ่งที่เพื่อนๆเป็นอยู่นะคะ จะชมแบบลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ ก็ได้หมดเลยนะคะ จะชมแบบไหนก็ได้นะจ๊ะ การแบ่งวันที่เราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะคะ ถ้าดูแล้วพลังงานมันใกล้เคียงก็ชมได้ไม่มีปัญหานะจ๊ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ กดติดตามกด Subscribe ไลค์แชร์นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทาง channel นี้กันนะจ๊ะ การอ่านหน้าไพ่นี้นะคะ บอกไว้ทุกคลิปนะคะว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เป็นดวงโดยรวมโดยทั่วไปไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย หรือพลังงานหน้าไพ่อาจจะสลับกันเป็นไวเวอร์ซ่าก็ได้นะจ๊ะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ รับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะคะ รับชมไว้เพื่อความบันเทิงก็พอนะจ๊ะ อย่าเก็บไปอิน อย่าเก็บไปซีเรียส แล้วก็อย่าเอาการชมคลิปนี้นะคะ ไปตัดสินใจอะไรในชีวิตนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของคุณนะคะ โอเคค่ะ เรามาดู กันเลยดีกว่า ขอดูพลังงานความรักของเพื่อนๆชาวเมษหน่อยค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ พฤศจิกายน 63 นี้ ขอดูพลังงานความรักของเพื่อนๆหน่อยค่ะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ใบแรกออกมานะคะ เป็น The Chariot นะ The Chariot คุณอาจจะดีลกับชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะ ตามมาด้วยไพ่เดทนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีพิจิกก็ได้ 1 ดาบนะคะ 9 ไม้เท้า ขออีก1ใบ ในถือเหรียญนะคะ พลังงานความรักนะคะของเพื่อนๆนะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ มันเหมือนกับว่ามันอยากจะมีการเคลียร์ใจอะไรกับใครหรือเปล่าอะ เหมือนอยากจะมีการเคลียร์นะ หรือว่าอาจจะมีการไปแอบตามสืบตามส่องใครเขาอยู่ด้วยก็ได้นะ และคนคนนั้นที่เราเห็นนะคะ มันเป็นไพ่เดทขึ้นนะ อาจจะเป็นคนที่เคยจบกันไปแล้วเนาะ จบกันไปก่อนหน้านี้แล้วอะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยดิว เคยคบ เคยเป็นคนรัก เคยเป็นแฟนกัน แล้วจบกันไป เลิกลากันไป นิ่งเงียบกันไป และเหตุที่คุณทั้งสองคนจบกันไปในครั้งนั้นนะ มันอาจจะมาจากในเรื่องของความแตกต่างของคุณทั้งคู่ด้วยก็เป็นไปได้นะคะ คนที่คุณดิวอยู่คนนี้เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกล ต่างประเทศ ต่างจังหวัด ต่างอำเภอด้วยก็เป็นไปได้นะจ๊ะ มีเกณฑ์นะคะว่าอาจจะเป็น ชาวต่างชาติเนาะ แล้วก็มีความแตกต่างกันกับตัวคุณโดยสิ้นเชิงอะ อาจจะต่างกันทั้งในเรื่องเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมอายุสังคม ฐานะการงานการเงินการศึกษาอะไรอย่างนี้ด้วยก็เป็นไปได้นะคะ มันก็มีเกณฑ์นะคะว่า อาจจะมีการอยากจะเคลียร์อะไรกันบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะ กับคนที่น่าจะเป็นคนเก่าๆอ่ะ คนที่เคยจบกันไปแล้วอ่ะ เคยคบกัน เคยเป็นแฟนกัน เคยเป็นคนรักกัน หรืออาจจะเคยเป็นแค่คนคบคนคุย ประมาณนั้นก็ได้นะ มันอาจจะมีการได้เคลียร์อะไรกันบางสิ่งบางอย่าง เพราะเหมือนว่าตัวคุณเอง รู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวคุณก็หยุดนิ่งมานานแล้วนะ พยายามที่จะหยุดแล้วก็ทบทวนนะ เรื่องราว ทุกสิ่งทุกอย่างอะที่มันเกิดขึ้นที่มันผ่านมา เหมือนกับว่าอาจจะมีการอยากจะไปขอโอกาสไปมอบโอกาสอะไรกันอีกสักครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ด้วยก็ได้นะคะ The Chariot ที่ขึ้นมาเนี้ยเหมือนอาจจะมีคนที่เขาอยากจะเดินทางมาพบมาเจอคุณก็ได้นะ ถ้าคนที่คุณดิวอยู่เขาเป็นคน ต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลเนาะ อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ว่าอาจจะมีการได้เดินทางมาพบมาเจอกัน เดินทางมาเพื่อมาพบเจอเพื่อมาเคลียร์ปัญหาอะไรกันบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานในฝั่งของใครคนนั้นกันบ้างดีกว่า ขอดูพลังงานในฝั่งของใครคนนั้นหน่อยค่ะ พลังงานความรักในฝั่งของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างคะ The Star คุณอาจจะดีลกับชาวราศีกุมก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่คุณดีลอยู่อ่ะเขาอาจจะเป็น The Star เนอะอาจจะเป็นคนเด่นคนดัง อาจจะเป็น ดารานักร้องนักแสดงเป็นคนมีชื่อเสียง อาจจะเป็นคนที่แบบมีความโดดเด่นในแวดวงสังคมก็ได้นะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นแบบ อินฟลูเอนเซอร์เป็นยูทูบเบอร์อะไรประมาณนี้ก็ได้นะจ๊ะ The Star The Star ตามมาด้วย The Hierophant คุณอาจจะดีลกับชาวราศีพฤษภก็ได้นะคะ The Fool Wheel of Fortune 3เหรียญนะคะ พลังงานความรักในฝั่งของใครคนนั้นนะคะ เหมือนว่าตัวเขาเองเขา อยากจะ ได้มีโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างได้วน กลับมาพบมาเจอคุณนะ ถ้าคุณสองคนเป็นคนที่มันเคยจบกันไปแล้วเนาะ มันอาจจะมีการที่แบบ อยากจะวนมาหากันอีกครั้งหนึ่งอะเหมือนโชคชะตาก็ยังคง ไม่ได้จะ แยกคุณทั้งสองคนออกจากกันขนาดนั้นนะ เหมือนมันอาจจะมีการได้หมุนวนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้อะ The Fool ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวเขาเอง ใครคนนั้นของคุณนะเหมือนเขาก็รู้สึกว่าแบบ เขาก็แบบมีอิสระเสรีในชีวิตเขามากเลยนะ เขาแบบ อยากจะทำอะไรก็ทำนะคะ อยากจะไปไหนก็ไป อาจจะมีการแบบไปเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าได้รู้สึกแบบปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระมากขึ้นก็เป็นไปได้นะสามเหรียญที่ขึ้นมา คุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเดียวกัน อาจจะเป็นคนที่อยู่ในสังคมเดียวกัน มีเพื่อนฝูงกลุ่มเดียวกันด้วยก็เป็นไปได้นะ Hierophant นะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมี ผู้ใหญ่ฝั่งคุณ ผู้ใหญ่ฝั่งเขาก็ได้นะคะ ที่คอยจับจ้องนะ ในความสัมพันธ์นี้อยู่อ่ะ อาจจะ มีแบบพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่แบบ เข้ามาให้คำปรึกษาอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเขาก็เป็นไปได้นะ หรือมันอาจจะเป็นการที่ตัวเขาอาจจะมีการไป ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยก็ได้นะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะ เหมือนตัวเขาอาจจะมีการไปขอพรนะว่าแบบ ถ้าคุณและเขายังแบบ มีความเป็นคู่หรือว่ายังมีสายใยของความผูกพันอะไรกันอยู่อะเหมือนเขาก็ขอให้คุณกับเขาว่าได้วนกลับมา เจอกันอีกครั้งหนึ่งอะประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่อะเหมือนก็ขอให้แบบขอให้เป็นอิสระจากกันไปอะเป็น The Fool ไปเลยอะประมาณนั้นอะ ตัวเขานะคะในช่วงที่ผ่านมาเขาก็พยายามที่จะเยียวยานะรักษาบาดแผลภายในจิตใจของเขานะคะ ตัวเขาพยายามจะถ่ายเทพลังงานที่มันไม่ดีทิ้งไปเนาะพยายามจะเติมพลังงานบวกให้กับตัวเอง หรือว่า The Star บางทีเขาอาจจะเหมือนกับว่า มีความคิดถึง เรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆในอดีตก็เป็นไปได้นะอาจจะคิดถึงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาในอดีตที่มันผ่านมาก็ได้นะ คุณสองคนถ้าคุณสองคนอยู่ในบริษัทเดียวกันมันก็อาจจะยังมีการต้องพบเจอกันอยู่เนาะแต่อาจจะเป็นการพบเจอที่แบบเจอกันแต่ไม่คุยกันอะไรประมาณนี้ ไม่ทักทายกัน เดินสวนกันไปเฉยๆเลยอะไรประมาณนั้นนะ หรือว่าอาจจะมีเพื่อนฝูงของคุณก็ได้นะคะที่แบบ อาจจะมีเพื่อนฝูงอยากจะเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยอะไรให้กับคุณทั้งคู่ก็ได้ด้วยนะสามเหรียญเนี่ย ทีนี้ขอดูพลังงาน outcome หน่อยค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะขอดู outcome หน่อยค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้น สามไม้เท้า ห้าถ้วย มีคนคิดถึงรอคอยนะเสียใจด้วย The Fool ขึ้นมาอีกแล้ว The Empress 10เหรียญ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ outcome นะของคุณทั้งคู่ มันเหมือนว่ามัน มีการรอคอยการติดต่อสื่อสารน่ะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือเปล่าอะที่ยังคงรอคอยอะคนเก่าคนไกลใครคนนั้นน่ะคนที่เคยจบกันไปเป็นไพ่เดทไปแล้วอะ เพราะว่ามีคนที่แบบ ยังคิดถึงอดีตนะคะยังไม่ได้ move on ไปไหนเลยเนอะยังคิดถึงแต่เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่มันจบกันไปพังกันไปน่ะ ยังคงเฝ้ารอคอยนะคะรอคอยอะไรรอคอยให้เขาทักมารอคอยให้เขาส่งข้อความมาโทรมาหาหรือติดต่อมาหรือว่าเดินทางมาหาก็เป็นไปได้ มันยังคงมีความคิดถึงอยู่ในนั้นเนาะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะมันก็เหมือนกับว่า มันก็มีความที่แบบมันก็รอนานแล้วเนาะรอนานแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นตัวคุณเองเหมือนอยากจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็น The Fool เหมือนกันนะ อยากจะแบบปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระแล้วอะไม่อยากจะจมอยู่กับความทุกข์ ความผิดหวังจากความรักครั้งเก่าก่อนนั้นแล้ว ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่แบบ เป็น The Empress เนอะ เหมือนกับว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาอาจจะมองคุณว่าคุณแบบเป็นคนที่แบบเป็น The Empress เป็นคนที่มีความเพียบพร้อม เป็นคนที่มี ความอบอุ่น ความใจดี เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ ฐานะการงานก็ดี การเงินก็ดีอ่ะ เป็นคนที่ดู อบอุ่นอ่อนโยนอะไรประมาณนั้นน่ะ เหมือนว่าเขาอาจจะ ยกให้คุณน่ะเป็นคนที่แบบเป็นที่หนึ่งในใจเขาอยู่เสมอนะ ไม่ว่าที่ผ่านมา คุณกับเขาจะจบกันไปแล้วอะแต่เหมือนเขาเอง เขาอาจจะยังเศร้าเสียใจอยู่ก็ได้นะ แล้วก็อาจจะยังหาใครที่มาแทนที่คุณก็ไม่ได้อะไม่มีใครที่เหมือนคุณน่ะ ถ้าที่ผ่านมานะ ตัวเขาเอง เสียใจอะเหมือนกับประมาณว่าเขาอยากจะ มีความสุขมีความสมหวังนะเหมือนอยากจะเป็นครอบครัว เหมือนอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณด้วยก็ได้นะ10เหรียญที่มันขึ้นมาเนี้ย หรือว่าคุณทั้งสองคนนะมีการอยากจะเป็นครอบครัวกันหรือว่าเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน แล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้นแล้วก็จบกันไปแยกย้ายกันไปก็ได้นะคะ มันก็อาจจะมีเกณฑ์นะว่า อาจจะมีการได้ติดต่อสื่อสารกลับมาของใครบางคน คนที่เคยนึกว่าห่างหายกันไปแล้วอะคนที่เคยนึกว่าแบบ จบกันไปแล้วเนี่ย จบแบบเหมือนตายจากกันไปแล้วอะนิ่งเงียบกันมานานแล้วมันอาจจะมีการ ติดต่อสื่อสารอะไรกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณก็ยังคงเป็น คนที่เป็นที่หนึ่งในใจของเขาเนอะที่เขายังหาใครมาแทนที่คุณไม่ได้อะ แต่ว่าตัวคุณเองณขณะนี้อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนอยากจะอยู่เฉยๆนะ เหมือนกับว่าตัวคุณเสียใจไหมกับอดีตก็อาจจะยังเสียใจอยู่แหละแต่ตัวคุณเหมือนเรามีความรู้สึกว่าตัวคุณอาจจะไม่ได้ลุกขึ้นมา action ทำอะไรนะ แต่เหมือนว่าคนที่จะ action อะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่คุณดิวอยู่ด้วยก็ได้นะเหมือนเขา อยากพบอยากเจอนะอยากเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ เขาอยากจะกลับมามีความสุขด้วยกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ทีนี้ขอดูสิ่งที่เขาอยากบอกคุณบ้างดีกว่า สิ่งที่เขาอยากบอกคุณ5ใบถ้าเขาบอกคุณผ่านคลิปนี้ได้เขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ ถ้าเขาบอกคุณผ่านคลิปนี้ได้ความรู้สึกส่วนลึกในใจของใครคนนั้นเขาอยากจะบอกกับคุณว่า เด็กเหรียญน่ะ เนี่ยเหมือนเขาอยากขอโอกาสอะไรกันนะอีกครั้งหนึ่ง The Moon นะคะคุณอาจจะดิวกับชาวราศีมีนก็ได้ King ถือถ้วย2เหรียญ3ไม้เท้าขึ้นมา <laughs> สิ่งที่เขาอยากบอกคุณ5ใบ เขาบอกว่าเขายังรอคุณอยู่ว่า เหมือนเขามีความรู้สึกว่าเขายังคิดถึงอ่ะยังรอคอยคนเก่าคนไกล <coughs> คนเก่าคนไกลใครคนนั้นคนที่เคยจบกันไปแล้ว ก็อาจจะรอคุณนั่นแหละคนที่เคยจบกันไปก็อาจจะหมายถึงคุณเนาะเขาอะ ก็อยากจะขอโอกาสอะไรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในความสัมพันธ์นี้ตัวเขาเองเขารู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาเขามืดมนมากเลยอะเศร้ามากเลยนะเศร้าแซดมากอึมครึมนะคะ เหมือนแบบพอตกกลางคืนก็เหงานะอ้างว้างโดดเดี่ยว รู้สึกมีความอึดอัดเป็นกังวลคิดมากนอนไม่หลับอะ เหมือนตัวเขาอะ ก็มีความรู้สึกนะว่าความรักความสัมพันธ์ของเขาและคุณนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไปไปมามาเนาะ รักๆเลิกๆอะมามาหายหาย on on off off กันอยู่อย่างเงี้ย รักๆเลิกๆกันมากี่รอบแล้วอะ ตัวเขาเอง หรือว่าบางทีอาจจะเป็นความลังเลในใจของ หรือว่าเหมือนกับ เขาอาจจะบอกว่า คุณเป็นคนที่มีความลังเลใจก็ได้นะเหมือนแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอะไรอย่างเงี้ย มามาหายหายผุผุโผล่โผล่อะความสัมพันธ์นี้ และเขาเหมือนเขารู้สึกว่าคุณนะเป็นคนที่แบบ มีความ เจ้าชู้มีความมีเสน่ห์เนาะเป็นคนที่แบบดูดีนะคะมีแต่คนอยากจะเข้าหาอะไรประมาณนี้ เหมือนเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะ เป็นคนที่ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจา อาจจะ เหมือนกับ มีใครคนอื่นเข้ามา สานความสัมพันธ์กับตัวคุณหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะเหมือนเขาก็แบบมีความวิตกกังวลเหมือนกันนะว่าคุณแบบจะมีคนอื่นหรือยังจะมีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง ตัวเขาเอง หรือบางทีตัวเขาอาจจะอยากติดต่อสื่อสารหาคุณก็ได้นะแต่ว่า เขายังมีความลังเลไม่แน่ใจเพราะเหมือนเขาไม่แน่ใจนั่นแหละว่าคุณมีใครหรือยัง ถ้ายังไม่มีบางทีเขาก็อยากจะขอโอกาสกับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งนะขอโอกาสแก้ตัว อยากจะมาง้อมาขอคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง แต่สิ่งที่เขารู้สึกตอนนี้คือเขารู้สึกไม่แน่ใจเนาะว่าฝั่งของคุณน่ะ เป็นยังไงบ้างเพราะเหมือนเขารู้สึกว่าตัวคุณ เป็นเดอะฟูลก็ได้นะเหมือนรู้สึกว่าคุณแบบว่า อยู่คนเดียวก็ดูมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเขาก็เลยอาจจะลังเล ว่าคุณยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่าแต่ว่าตัวเขาในฝั่งของเขาเขายังคิดถึงนะคะและรอคอยตัวคุณอยู่นะ คุณทั้งคู่น่าจะไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันจริงๆนั่นแหละเพราะว่ามันมีไพ่ของการรอคอยนะสามไม้เท้าขึ้นมาถึง2ใบเลย ตัวเขายังคิดถึงและรอคอยคุณอยู่อยากขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มาดูในฝั่งของคุณกันบ้างค่ะ ถ้าคุณบอกเขาผ่านคลิปนี้ได้คุณจะบอกเขากลับไปว่าอะไร สิ่งที่คุณอยากบอกเขากลับไป คุณอยากจะบอกเขากลับไป ว่าอะไรคะ คุณอยากบอกเขากลับไปว่า8ไม้เท้า10ไม้เท้า9ไม้เท้าโอ้มาแต่ไม้เท้ามาเลยนะ อัศวินดาบ คิงไม้เท้า สิ่งที่คุณอยากบอกเขากลับไป5ใบคุณบอกว่าคุณไปโฟกัสเรื่องงานแล้วค่ะ ไม่เหมือนคุณไม่ได้สนใจความรักเลยนะช่วงเนี้ย คุณอยากบอกกลับไปว่าตัวคุณจะไปสนใจใส่ใจในเรื่องการงานแล้วคุณบอกว่าที่ผ่านมาคุณหนักคุณเหนื่อยมาเยอะแล้วนะ แต่เหมือนตัวคุณเองก็รอคอยเหมือนกันนะคะเหมือนรอคอยให้มีการทักทายติดต่อสื่อสารส่งข้อความอะไรกันบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมี การส่งข้อความหากัน แบบกระทันหันฉับพลันในเร็วๆนี้ด้วยก็ได้นะ อาจจะเป็น ตัวเขาอะอาจจะส่งข้อความมาหาคุณแบบกระทันหันฉับพลันก็ได้นะ เพราะว่าตัวคุณเหมือนตัวคุณจะไม่ทำอะไรนะคะ คุณจะทำแต่งานอย่างเดียวนะ ตอนเนี้ยคุณแบบไปโฟกัสที่เรื่องงานแหละ เพราะว่าคุณบอกว่าที่ผ่านมาคุณแบบว่า พยายามนะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจ พยายามที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายมาแล้วเนี่ย แต่ว่ามันก็ยัง ไม่สมหวังสักทีอ่ะ จนคุณรู้สึกเหนื่อยแล้วท้อแล้ว ประมาณว่าแบบ เหมือนก็อยากจะไปต่อนะ แต่ว่าขอหยุดก่อนได้ไหม เพราะคุณเองก็เริ่มไม่แน่ใจนะว่าแบบความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าคุณลุยต่อเราได้อะไรอ่ะ เหมือนกับว่าตัวคุณเอง บางทีอ่ะคุณก็อยากจะเคลียร์เหมือนกันนะ ไอ้เรื่องที่มันคาใจ คุณกับเขาอยู่อ่ะ หรือว่าคุณอาจจะหมายถึง อีกฝั่งหนึ่งของคุณน่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ใจร้อนหุนหันพลันแล่นก็ได้นะ หรือว่าคุณอาจจะอยากบอกว่าเขาอะใช้อารมณ์และคำพูดที่ไม่ดีใส่คุณก็เป็นไปได้ ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าคุณก็แบบ เบื่อแล้วเซ็งแล้วนะ ไม่อยากจะเอาอะไรแล้วกับเรื่องความรัก ถ้าความรักมันไม่ดี ก็ไปทำงานหาเงินก่อนดีกว่า ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่แบบมีภาระหน้าที่มีบทบาทความรับผิดชอบอะไรในเรื่องการงานมากมายก็เป็นไปได้นะคะ ฉะนั้นตัวคุณก็จะไปให้ความสำคัญในเรื่องการงานหมดเลยนะ มันหนักแล้วใช่ไหมคะ มันเหนื่อยแล้วใช่ไหม รู้สึกเหมือนกับว่า อดทนมาตั้งนานแล้วเนอะ แต่ว่าแบบ มันไม่ได้อะไรเลยอะ มันไม่ได้สมกับความทุ่มเทของคุณเลยอะที่ผ่านมา ตัวคุณก็เลยท้อแล้วเนอะ แล้วก็ไม่อยากทำอะไรแล้วอะ ขออยู่นิ่งๆ ขออยู่กับที่ประมาณนั้น เรามาดูไพ่ Romance Angel กันบ้างดีกว่า ไพ่ Romance Angel อยากจะแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำหน่อยค่ะ Past Life Relationship ขออีก2ใบค่ะ Express Your Love ขออีก1ใบค่ะ Release your ex นะคะ เหมือนไพ่อะออกมาบอกว่ามันอาจจะมีการกลับมานะของคนเก่าๆ คนในอดีตอะคนที่เคยจบเคยคิดว่าแบบ ตายจากกันไปแล้วอะความสัมพันธ์ที่มันเคยตายจากกันไปแล้ว มันอาจจะมีการวนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าเนี่ยดูสิมันยังมีคนคิดถึงและรอคอยอยู่เลยอะสามไม้เท้าเนี่ย คนเก่าคนไกลใครคนนั้นน่ะ ยังคงรอคอยนะคะ ที่จะได้ กลับมาหากัน วันใดวันหนึ่งนะคะ เหมือนกับรอคอยอยู่นะ อยากจะให้มีการกลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะ แล้วมันอาจจะต้องมีการทั้ง express your love แล้วก็ release your ex อะเหมือนกับ express your love ก็คือแบบ มันจะต้องมีการแบบแสดงออกเนอะถึงความรักความรู้สึกในใจของคุณ ทั้งคู่อะแสดงมันออกมาให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาได้รับรู้อะ มันเหมือนกับที่ผ่านมาคุณทั้งคู่มันดูค่อนข้างอึดอัด มันดูค่อนข้างมีปฏิสัมพันธ์กันน้อยมาก มีการพูดคุยกันน้อยมากอะ ฉะนั้นนะมันอาจจะไม่ได้มีการแสดงออกอะไรกันในเรื่องของ ความรู้สึกในใจของคุณทั้งคู่ที่มีให้กันอย่างแท้จริงก็เป็นไปได้นะคะทำให้มันเกิดการแบบว่าห่างเหินหมางเมินกันไปแล้วก็จบความสัมพันธ์กันไปแบบเงียบๆเนาะ แล้วก็อยากจะให้คุณนะคะเหมือนกับปลดปล่อยนะพลังงานที่มันไม่ดีค่ะ clear your energy เนาะ พลังงานเก่าๆเสียๆนะคะที่มันไม่ดีอ่ะ อยากให้คุณทั้งคู่เคลียร์มันทิ้งไปนะแล้วก็แสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริงในใจของคุณนะที่มีให้กันนะจริงๆถ้ารักกันชอบกันก็ควรจะบอกกันนะอย่าไปเก็บไว้ในใจนะคะ เก็บไว้อะมันก็คงไม่มีใครรู้เนาะ รู้อยู่คนเดียวมันจะมีประโยชน์อะไรถูกไหมคะก็อาจจะต้องบอกอีกฝ่ายหนึ่งเขาออกไปเนาะว่ารู้สึกกับเขายังไงรักเขาก็บอกว่ารักนะคะชอบก็บอกว่าชอบรักก็บอกว่ารักนะจ๊ะ ไม่ต้องไปเก็บมันไว้ แล้วก็คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้เรายังไม่ได้พูดไปใช่ไหมอาจจะมี ชาวกรกฎชาวพิจิกชาวราศีมีนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรแต่เหมือนจะหนักไปทางชาวธาตุไฟยังไงไม่รู้เนาะ อาจจะหนักไปทางชาวธาตุไฟก็ได้นะจ๊ะเมษสิงห์ธนูนะ แต่จะเป็นชาวธาตุใดราศีใดก็ได้นะคะอันนี้ก็ตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ เรามาดูไพ่ Magical Time กันค่ะไพ่ Magical Time อยากจะแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆขอ1ใบค่ะ Power อ่ะมันคงถึงเวลาแล้วแหละที่ตัวคุณนะอาจจะต้องเหมือนกับ รวบรวมนะคะพละกำลังนะภายใน จิตใจของตัวคุณนะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะ เหมือนกับในช่วงที่ผ่านมาเหมือนตัวคุณค่อนข้างท้อแท้หมดหวังเนาะ รู้สึกเหมือนกับว่ามัน เหนื่อยล้าอ่อนแรงกับเรื่องความรักมากๆเลยอะ ช่วงนี้นะคะมันก็จะต้องเป็นเวลาถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะต้องรวบรวมความรู้สึกเหล่านั้นนะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะ จากที่เคยไม่สนใจเรื่องความรักจากที่เคยแบบเอาแต่ทำงานทุ่มเทแต่เรื่องงานเป็นคนบ้างานไปแล้วอะ มันอาจจะถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องมาโฟกัส ถึงสิ่งที่คุณต้องการจริงๆถึงสิ่งที่ใจของคุณมันร่ำร้องอะว่าจริงๆแล้ว ลึกๆในใจคุณอะมันต้องการอะไรอะ มันก็อาจจะต้องถึงเวลาแล้วนะคะที่ต้องรวบรวมนะ รวบรวมพลังนะคะที่จะ ทำสิ่งที่มันอยู่ภายในใจของคุณน่ะให้มัน เป็นจริงอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคอะพลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะก็เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ และถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะอยากจะ ติดต่อจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์มาได้นะคะขอความกรุณาอย่าทิ้งเบอร์อะไรไว้ในคอมเมนต์นะคะมันจะเป็นอันตรายนะคะมิจฉาชีพอาจจะเล็งไว้อยู่นะขอให้ทำตามกติกานะคะแอดไลน์มาเท่านั้นนะคะ LINE ID จะอยู่ที่ใต้ description นี้นะคะสามารถลงไปดูได้นะคะแล้วก็การติดต่อจองคิวดูดวงส่วนตัวนี้ต้องรอคิวนะคะแล้วก็มีค่าครูนะคะ และถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะสนใจเกี่ยวกับอุปกรณ์กัวซาหรือว่าเครื่องประดับหินมงคลนะคะก็สามารถ แอดไลน์มาสอบถามสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันภาพสินค้านะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่แถบชุมชนที่หน้าช่องนะคะก็จะมีโพสต์ภาพสินค้าไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันหรือถ้าดูไม่ถนัดนะคะก็สามารถ เข้าไปที่เพจ Facebook นะคะชื่อเพจว่ากัวซาหน้าใส ยกกระชับเก็บกรอบหน้าก็ได้นะคะโอเคอ่ะพลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะเป็นประมาณนี้แล้วเราค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ